เราจะงดทานข้าวเย็นกันนะ แล้วก็ กระ ฉันจะเก็บไม่ถนัด เอามือแล้วกันนะ หม้อนะทุกคน อืม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมเห็นไหม กินข้าวกันแล้วหรือยัง เดี๋ยววันนี้ ปกตินี่ อืม ท้อนนะคะยำกระท้อนนะ ฉ่ำๆเลยค่ะ น่าทานไหม ทุกคนกินหรือยัง งดทานข้าวเย็นนะคะ <laughs> งดทานข้าวเย็นแต่เราจะมาทานอะไรเอ่ย นี่ อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ท้อนนะคะยำกระท้อนนะ ฉ่ำๆเลยค่ะ น่าทานไหม ทุกคนกินหรือยังอ้อนะทุกคน อืม ท้อนนะคะยำกระท้อนนะ ฉ่ำๆเลยค่ะ น่าทานไหม ทุกคนกินหรือยัง อ้อนะทุกคน อืม
นอนอยู่บนเตียง ที่อีฟอาบน้ำอยู่มั้ง ที่อีฟอาบน้ำอยู่มั้ง คืนแรก แป๊บนึง
<laughs> เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมเห็นไหม ท้อนนะคะยำกระท้อนนะ ฉ่ำๆเลยค่ะ น่าทานไหม ทุกคนกินหรือยัง
เมื่อไหร่พ่อจะกลับบ้าน พ่อจะนอนแล้วเหรอ เมื่อไหร่พ่อจะกลับบ้าน
จะเป็นเมนู ที่ลูกๆทานด้วยนะ แต่วันนี้เขาทานข้าวกันแล้วเขาเลยไม่ทานกับแม่นะคะ ข้าวเกรียบปากห
อุ้ย
ม้อนะทุกคน อืม
นอนอยู่บนเตียง ที่อาบน้ำอยู่มั้ง
ท้อนนะคะยำกระท้อนนะ ฉ่ำๆเลยค่ะ น่าทานไหม ทุกคนกินหรือยังพ่อนะทุกคน อืม เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมเห็นไหม
นอนอยู่บนเตียง ที่อาบน้ำอยู่มั้ง นอนอยู่บนเตียง ที่อาบน้ำอยู่มั้ง
ท้อนนะคะยำกระท้อนนะ ฉ่ำๆเลยค่ะ น่าทานไหม ทุกคนกินหรือยัง
แม่ถ่ายคลิปอยู่ พ่อจะนอนแล้วเหรอ
แม่กิน
แม่ถ่ายคลิปอยู่ พ่อจะนอนแล้วเหรอ
เราจะงดทานข้าวเย็นกันนะ แล้วก็ กระ ฉันจะเก็บไม่ถนัด เอามือแล้วกันนะ พ่อนะทุกคน อืม
ที่อาบน้ำอยู่มั้ง คือแม่
อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ
เวอมั่ว ห้าหมื่นหรือห้าพัน
อืม อืม งดทานข้าวเย็นนะคะ <laughs> งดทานข้าวเย็นแต่เราจะมาทานอะไรเอ่ย นี่ หม้อนะทุกคน อืม หม้อนะทุกคน อืม งดทานข้าวเย็นนะคะ <laughs> งดทานข้าวเย็นแต่เราจะมาทานอะไรเอ่ย นี่ ฉันจะเก็บไม่ถนัด เอามือแล้วกันนะ